โอ้ ปลาดุกก็ยังเนาะบ่ โอ้ โอ้ ปลาตอนเช้าก็ได้อยู่แปดเก้าตัวพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้เฮาสิพาทุกคนออกไปหา สิไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย สิไปใส่เบ็ดปลากด แต่ว่าก่อนที่เฮาที่ไปใส่เบ็ดนี่ เฮาสิมาเอาเหยื่อที่เฮาเอามาไว้แต่โดนละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝากท่านผู้ชมและ FC ติดตามและรับชมเลยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เหยื่อเฮาเอามาไว้ก็ โอ้ ได้ประมาณนี่ละพี่น้องเอ้ย เหยื่อเบ็ดก็คือเหยื่อลอยพี่น้องเอ้ย เหยื่อปลาเข็งน้อย เอามาขังไว้แต่โดนแล้วนี่ เอาสิมาเอานี่ โอ้ โอ้ ออกแล้วนี่ โอ้ ตัวใหญ่แล้ว โอ้ ปลาดุกก็ยังเนาะบ่ ปลาดุกสิหมดก็บ่จัก นี่พี่น้องเอ้ย เหยื่อเบ็ดเฮาก็ได้แล้วนี่ ปลาเข็งน้อย วันนี้เฮาสิออกไปใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ โดนแล้วบ่ได้ใส่เบ็ดปลากดกะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาได้โอกาสก็เลยสิออกไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็น้ำขึ้น เพราะว่าปกตินี่แบบน้ำขึ้นนี่มันจะกินดีเนาะพี่น้องเนาะ ไป เป็นจั่งใดไปติดตามนำกันเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนใส่เบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี้เฮาก็มากับนายพรานน้อยเพิ่นนี่ สบายดี FC ก่อน
สบายดี FC
มื้อนี้มากับนายพรานน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นอยากมา เพราะว่า
มื้อนี้กล้องมันคือสวยล่ะ
โดนแล้วอันบ่ได้พาเพิ่นออกหาใส่เบ็ดใส่มองอะ มื้อนี้เพิ่นก็ขอมานำนี่ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ไป เป็นจั่งใด ไปติดตามนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว เฮาสิออกใส่เบ็ดพี่น้อง ไปติดตามเบิ่ง หลังจากเฮาใส่เบ็ดแล้ว เฮาสิเลาะยามเบิ่งจักฮอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปติดตามนำกันเลย ปาก นี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่เบ็ดนี่ โอ้ย หลุนแล้วบ่ได้ใส่ เฮาจะตามเหยื่อ
เดี๋ยวปลาอีก
เหยื่อปลาเข็ง นี่
เออ
พี่น้อง นี่มันเป็น นั่นแหละ
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
โอ้ย ลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ปานอยู่บ่ โดนแล้วบ่ได้ใส่ ลูกก็ใส่ ลูกก็เบิ่งฮู้พ่ออยู่นี่หรอ ยัง
ไปเรื่อง
จับมา จับมา โอ้ย มือกล้อง หามาเป็นมือกล้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นายพรานน้อยเพิ่น โอ้ เอายังวะ
ไปต่อ
ยกขึ้น ยกขึ้น เฮามามืดพี่น้องเลย จับมา ยังขึ้น
แม่ต่อไป แม่ต่อไป ทีนี้
เบิ่งฮูเกาะนะ ให้มันเห็นฮูพอ
มันก็เบิ่งเลยดิ อาตานั่นโต
มา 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 เอา พี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาใส่เบ็ดแล้วล่ะ เฮาสิพักผ่อนจักหน้อย จั่งสิเลาะยามเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮาเลาะยามอีกรอบหนึ่งจั่งสิกลับเมือนอนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด ไปติดตามนำกันต่อเลยพี่น้องเนาะ โอ้ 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 เอา ลองยามเบ็ดตัวเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันบ่ร้อนจ้ะ ลอยกับปลานี่ อันนี้ก็ยังบ่ร้อนจ้ะ นี่
โอ้ปลาคอ
โอ้กด
น่า
นี่
โจร
โอ้
โจรแน่
ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
เพราะ เวลาเบ็ดก็มันคือฮอกอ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 อกจ้ะ คือเสียงไก่เลย
มันก็ฮ้องไงเนาะ
ปลาคอไอ้บ้า อี ก็ลอยแล้ว โน่ไม่รอดแล้ว โอ้ พวกผู้เป็นขวดเอาจ้ะ
นี่เด้อทำนี่เด้อนี่ เอา โอ้ เต็มละน้อง โอ้ มา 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 อ่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮา ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้แล้วก็เฮา ยามรอบหนึ่ง วันนี้เฮาตัดภาพมา ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ไปเฮา พยายามเบ็ดนำกันอีกพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง ว่ามันสิหมานอยู่บ่เนาะ ไปลุ้นนำกันเลย โอ้ยบรรยากาศตอนเช้ากับพี่น้องเลย เราจะเอาเนื้อเมื่อคืนดู น้ำขึ้นไวขนาดพี่น้องเลยเบิ่งเบ็ดเราใส่ โอ้ ไปเบิ่งหลังนั้นสิ หน้านี้สงสัยนะสงสัยได้นะ โอ้ ได้ดี ได้ดี โอ้ โอ้ย โตบ่ใหญ่ โอ้ หลังนี้ลูก โอ้ ชอบไปเลย โอ้ หามันเอาอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว โอ้ โอ้ เสียดายโตบ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย สองแต้มละ แล้วหลังนี้ แม่น ถืกดี โอ้ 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 วิธีจับต้องจับแน่นๆ นี่ บ่ซั้นละเสร็จ สามแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้ นี่ คือน้อยอันนี้เนาะ ปลาน้อยๆ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ นี่ เสียดายแต่มีแต่โตน้อยมื้อนี้ ปกติมีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้โห ขันจำเลย เอา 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 โอ้ย โอ้ ใหญ่ดี กด กด พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใส่เต็มกึ้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดทีเดียว ทีเดียว ฮะ โอ้ โอ้ หมาน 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 มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย หมาน โอ้ย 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 โอ้ โคตรเลย มึงนู่นนี่พี่น้องเอ้ย มันหลุดก่อน โอ้ แถวนี้บ่ถืกเลย มีแต่หลุด สอบบ่ติด <coughs> นี่ ทางนี้ก็ โอ้ เกี่ยวพันพุ้น สำเร็จ ยามเบ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ปลาตอนเช้าก็ได้อยู่แปดเก้าโตพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเอ้ย หลังจากเฮายามเบ็ดก็แล้วละตอนเช้า ตอนเช้านี่ได้เก้าโต เมื่อคืนนี้ได้สาม พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อแลง มื้อนี้บางทีเฮาสิไปใส่อีกเนาะ เป็นจั่งใด ฝากทุกคนติดตามและรับชมเนาะ แต่มื้อนี้เฮามาใส่เบ็ดก็นี่ละพี่น้องเอ้ย แถว อันนี้จะเป็นห้วยมาได้พี่น้องเอ้ย ก็การหาอยู่หากินก็พอได้แก้ไขอยู่พี่น้องเอ้ย แต่สำหรับ โอ้ อันเฮือใส่อันนั้นแม่นชาวประมงเพิ่นกำลังสิตกมอง เพิ่นจะไล่มองพี่น้องเอ้ย โอ้ละ ยามเช้าๆ ทุกคนจะออกหาอยู่หากิน ไป วันนี้เฮาจะพาท่านผู้ชมออกเมือเฮือน หลังจากเมือฮอดเฮือน เฮาจะปล่อยปลาที่เฮาหามาได้นี่ เฮาสิปล่อยใส่อ่าง โอ้ เบิ่งทางก่อน อ๋อ มันยากพี่น้องเอ้ย ทางบ่อนเฮาไปใส่เบ็ดใส่มองแต่ละมื้อประมาณนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนปล่อยปลาแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ มันจะคืนอยู่บ่ ฮะพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮามาแต่ยามเบ็ดได้ปลามากก็เฮาก็มาปล่อยอยู่ในอ่างนี้ ถ้าตัวใด มัน ตัวใดที่มันบ่ยืนเฮาก็เอาขึ้นเมื่อไว้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าตัวใดยืนเฮาก็ ปล่อยปะอยู่อ่างนี้ ถ้ามื้อใดเฮาบ่มีเวลาไปหา ปลามากก็เฮาก็มาเอาอยู่อ่างนี้ ขึ้น เมื่อทำอาหารกินเนาะ แต่สำหรับพี่ๆนี้